สร้างของเล่น
ก็เป็นอัปเดต ใหม่มาเป็น เป็นแผนที่ใหม่ ก็คือแผนที่ของ เราก็ลองเล่นดูแล้วก็สนุกดีนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้โหลดเกมเศรษฐีก็ลิงก์อยู่ที่เพจที่ตัวอย่างเกมเศรษฐี ใน ตัวอย่างใน ใส่ในแผนที่ใหม่ แล้วก็เป็นการ์ดใหม่มาด้วย แล้วก็มีระบบใหม่หลายอย่างมากมายเลย ก็อย่างแรกก็เป็นการ์ด การ์ดมีสามใบ การ์ดแรกเป็นการ์ด trigger ก็สมบัติ เพิ่มการผลิตเปอร์เซ็นต์เพิ่มอัตราเมื่อไม่แสดงผลเมื่อเล่นในเกมค่อยๆเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ไม่แสดงผลและกลับมาเป็นค่าเดิมอีกครั้ง เมื่อแสดงผลแล้ว ส่วน skill ถ้าทอยเต่าได้ผลเจ็ดแล้ว ตกยังพื้นที่ของคู่ต่อสู้โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางแล้ว แต่ไปยังเกมโซนนะ อ่าฮะ ให้ดูตัวโมเดล อืม <coughs> โอเค ตัวที่สองเป็นตัวเทพีส สเกลสกุลไร้ปีก สมบัติเมื่อสร้าง เมื่อสร้างโอเออเมื่อก่อสร้างโอกาส สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อต่อพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามในแถว สลายการป้องกันการซื้อต่อ ส่วน skill เมื่อสร้าง เมื่อก่อสร้างโอกาส ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดสิ่งก่อสร้างเพิ่มหนึ่งหลัง และเพิ่มค่าผ่านทางสองเท่า อุปกรณ์เขียนแบบไม่แสดงผลนะ อ่า อันนี้ก็คือตัวของมันเอง อืม อันนี้ตัวไร้ปีกนะ ต่อมาตัวที่มีปีกก็ แบบ เก่งกว่าตัวนี้นะ ก็ความสามารถเหมือนกันแหละ แค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์มา จาก สิบเก้า เป็น สามสิบ จาก อ่าฮะ นั่นแหละ ตัวโมเดลก็เหมือน ก็เหมือนกันแหละ อ้าว โอ้ เน็ตหลุด รอแป๊บนึง ก็วิธีหาหาได้จากการสุ่มแจ็คพอต ใช้ทีละสิบเพชร แล้วมันก็มีอัลบั้มให้สะสม นี่ เราก็เกือบครบแล้วล่ะ อีเวนต์การเล่นเราเล่นจบแล้วเนี่ย ส่วนชวนเพื่อนก็ ชวนแล้วสามชวนชวนสิบคนได้แพ็กการ์ดสามสิบชวนสามสิบคนได้แพ็กการ์ด S ถึง S บวกนะ ชวนห้าสิบคนได้ แพ็กการ์ดรองเท้าของสเกลเอสกูล ชวนไม่ได้ แล้วก็ มีระบบใหม่ ระบบเที่ยวรอบโลก ก็จะมีของขวัญให้เราหาการ์ด trigger ก็ แล้วก็จะให้เราหาการ์ด trigger นะ ก็ แล้วแล้วมันแล้วในที่ต่างๆก็จะมีสมบัติ สมบัติซ่อนไว้อยู่นะ ก็มีโอกาสได้ trigger อืม ก็มีอะไรอีกบ้างอ่ะ อืม เออแผนที่ใหม่ ตอนนี้เราก็สามารถ ลบแผนที่ได้ ก็คือเนี่ยลบแผนที่ มันจะมีรูปถังขยะตรงข้างซ้ายด้านล่างของแผนที่ ตรงนี้ก็เป็นแผนที่เมืองของเล่นนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายเออลืมไป ก็ถ้าเกิดว่าใครมีรองเท้า A บวกของสกสกุลซ้ำๆก็เอามารวมได้นะ เป็น S บวก เป็นตัวที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็รวมมาได้แต่ดาร์กดาร์กเทพีมิวมาสามสี่ห้าตัวเลยนะ <laughs> ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อืม